สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภมาฟังกันค่ะว่าในช่วงวันที่ 1-16 ธันวาคม 2568 สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับท่านเกิดเหตุไม่คาดฝันเกี่ยวกับอะไรและโชคลาภของท่านจะมาจากไหนมารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ 14 พฤษภาถึง 13 มิถุนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะอันดับแรกนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงที่ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะหลายท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการงานเช่นได้รับผิดชอบโปรเจกต์หรือว่าโครงการโครงงานใหญ่ๆมีผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะเข้ามาให้โอกาสหรือว่าจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านในเรื่องของการงานค่ะ และที่สำคัญนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกท่านไม่ได้อยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆอย่างแน่นอนมีการเดินทางไปนั่นมานี่ค่อนข้างที่จะบ่อยบางท่านก็อยู่ในช่วงการริเริ่มต้นทำโปรเจกต์บางอย่างซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือว่าบางท่านนะคะยุ่งในเรื่องของการที่ว่างานประจำก็ต้องทำและเร่งงานใน คือ งานจ็อบงานพิเศษก็เข้ามา ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งงานหนักแต่จะส่งผลดีกับตัวท่านตรงที่ว่า งานของท่านรื่นไหลมากขึ้นนะคะมีคนคอยให้การสนับสนุนมีคนคอยให้การช่วยเหลือปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานจะเป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ จะได้ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันฉะนั้นเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะงานของท่านจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามีงานเร่งงานด่วนเกิดขึ้น เวลาในการทำงานลดลงแต่งานของท่านจะเพิ่มขึ้นฉะนั้นท่านจะต้องเตรียมตัว รับมือกับงานให้ดีๆบางท่านได้งานใหม่ได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่สภาพแวดล้อมการทำงานเปลี่ยนไปนะคะได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ได้พลังบวกจากการเดินทางบางท่านเดินทางแล้วได้รับข่าวดีได้โชคลาภได้ไอเดียในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะเหมาะแก่การออกงานสังคมเหมาะแก่การติดต่อผู้คนเหมาะแก่การเดินทางเพราะเรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวท่านสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำเตรียมตัวรับมือได้เลยค่ะงานของท่านนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะคะบางท่านอย่างที่บอกเอาไว้เลยค่ะท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของการงานและที่อยู่อาศัย นะคะมันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่การเปลี่ยนแปลงหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา จะเป็นสิ่งใหม่ๆที่ดีสำหรับท่านและถ้ากำลังลุ้นสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นจะเข้ามานะคะจะได้ทำงานที่อยากทำได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากจะไป เหนื่อยแน่นอนเตรียมตัวรับมือได้เลยไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ ต่อให้เป็นวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินโอ้การเงินของท่านเป็นเงินหมุนชาวลัคนาราศีพฤษภแต่ข้อดีก็คือว่าท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่การเงินเป็นเงินหมุนเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจนะคะเงินเป็นประเภทที่ว่า มีเงินหมุนเวียน ในธุรกิจการงานของท่านดีขึ้นเพราะว่าท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งเป็นคนที่มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานจะมีโชคลาภในเรื่องของงานนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภส่งผลให้รายรับของท่านก็เข้ามาเพิ่มขึ้นท่านใดที่ทำงานบริการค้าขายทำงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้อื่นทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหารับซ่อม service หรือแม้แต่ท่านใดที่เป็น ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นเซลล์นายหน้านะคะการงานของท่านค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะอยากทำอะไรนะคะอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยอยากจะยื่นเอกสารได้เลยนะคะเพราะท่านจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวท่านถ้ามีโอกาสได้เดินทางบอกได้เลยค่ะว่าการเดินทางของท่านนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆได้โชคได้ลาภประสบความสำเร็จท่านเป็นคนที่ขยันและเก่งเป็นคนที่ คุยคือ ท่านเป็นคนที่มีความสามารถในการใช้คำพูดสามารถดึงดูดคนฟังได้คนฟังจะเชื่อคนฟังจะคล้อยตามและปฏิบัติตาม นะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดหรืออยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะสรุปมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดคนโสดนี่เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขแฮปปี้ถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้ พบรักครั้งใหม่นะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์พลังงานในตัวท่านจะดึงดูดคนให้เข้ามาหาและจะเป็นคนที่มาจากทางไกลมาจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือไม่ก็จะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันจากที่ท่านอยู่อาจจะได้เจอกันโดยบังเอิญระหว่างการเดินทางการออกงานนะคะการติดต่อเรื่องสำคัญหรือไม่ก็มี เพื่อน มีคนรู้จักพามาแนะนำก็เป็นไปได้สำหรับท่านใดที่มีคู่ หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากนัก เพราะว่าต่างคนต่างก็ยุ่งงานทั้งคู่ข้อดีก็คือว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะท่านและคู่ครองจะมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ร่วมกันมีโอกาสได้พาครอบครัว เดินทางท่องเที่ยวหรือว่า คนในครอบครัวบางคนจะนำข่าวดีๆมาให้ท่านนะคะค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับสุขภาพร่างกายของชาว ลัคนาราศีพฤษภในช่วงนี้เป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านทำงานหนักระมัดระวังอาการปวดหัวตัวร้อนนะคะหรือไม่ก็ตัวรุมๆแบบไม่มีเหตุผลนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านทำงานหนักพักผ่อนน้อยก็ได้นะคะฉะนั้นท่านจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวข้อดีก็คือว่า หากที่ผ่านมานะคะท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนี้ท่านจะเจอหมอดี จ่ายยาถูก กับโรคที่ท่านนั้น เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ท่านจะค่อยๆแข็งแรงและฟื้นตัวดีขึ้นในที่สุดค่ะคือฟื้นตัวและแข็งแรงในที่สุดนั่นเองนะคะกำลังใจค่อนข้างที่จะดีสำหรับชาว ลัคนาราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกส่งผลให้ท่านนั้นไม่ว่าท่านจะลงมือทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นช่วงที่ท่านไม่เหนื่อยฟรีเป็นช่วงที่ไม่โดดเดี่ยวมีคนคอยช่วยเหลือรายรับเข้ามามากขึ้นมีเงินพิเศษพิเศษจากงานนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำและรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำหรือท่านอาจจะ ติดต่อคนเรื่องสำคัญสำคัญเรื่องราวเหล่านี้ล่ะค่ะมักจะส่งผลดีกับตัวท่านฉะนั้นลุยให้เต็มที่แต่อย่าประมาททำอะไรจะต้องมีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะลุยให้เต็มที่การงานอยากทำอะไรจะได้ทำนะคะถ้ามีคนเข้ามาให้โอกาสรับไว้พิจารณาอย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ